อันนี้จะเป็นโจทย์ฟิสิกส์ของมหาลัยเนาะเป็น kinematics ของมหาลัย โจทย์เขาบอกว่าถ้าลูกแก้วเคลื่อนที่บนพื้นฝืดด้วยความเร่ง a เท่ากับลบ สามวี กำลังสองเมื่อ v เท่ามากกว่าศูนย์แล้วก็เขากำหนดว่าตอนเริ่มต้นอ่ะลูกแก้วมีความเร็ว v เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาที เขาถามว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่จนกระทั่งความเร็วลดลงครึ่งหนึ่ง ฟังดูข้อเนี้ยเหมือนโจทย์เขาให้มาให้ฟังก์ชันมาแล้วเป็นความเร่งแต่ขึ้นอยู่กับความเร็ว ฟังดูเหมือนง่าย แต่ว่าให้ให้นึกก่อนว่าโดยปกติแล้วอ่ะเวลาที่เราทำอ่ะความเร่งมันควรจะต้องขึ้นอยู่กับเวลาเนาะเพราะว่าปกติแล้วความเร็วมันเกิด ความเร่งอ่ะมันเกิดจาก diff v เทียบ t ก็คือเอาความเร็วส่วนเวลา แต่ว่าในกรณีเนี้ยทั้ง a อ่ะมันไม่ได้อยู่ในรูป t ถูกต้องไหมคือจริงๆอ่ะถ้า a เท่ากับ สองที อ่ะมันจะสามารถทำได้ก็คือ v เท่ากับ integrate a dt ซึ่งก็คือ integrate สองที ได้ t กำลังสองบวก c อะไรว่าไป แต่ว่าพอมันมาอยู่ในฟังก์ชันที่เป็นรูปของความเร็วแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามันมันไม่สามารถที่จะทำได้โดยตรง ทีนี้เราอาจจะต้องจัดการก่อนเพื่อทำให้ทุกอย่างกลายเป็นมีในรูปของเวลาแล้วเราถึงจะแก้ได้ ทีนี้สิ่งที่เริ่มต้นอ่ะ เราควรจะทำยังไงก่อน เราควรจะเริ่มต้นจากตรงนี้แหละ ที่ว่าเงื่อนไขที่ว่า a เกิดจาก dv by dt เนี่ยแหละ ตรงนี้ ทีนี้จากโจทย์อ่ะ a เนี่ยมันคือลบ สามวี กำลังสองถูกต้องไหมลบ สามวี กำลังสองก็เลยเป็น dv by dt ทีนี้สิ่งที่เราพอทำได้คือ พยายามจัด v กับ dv ให้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างเงี้ย พอมันเป็น สองที อย่างในกรณีเนี้ยถ้าเป็น สองที กับ dt เราจะสามารถ integrate ทั้งสองข้างได้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจะเอา v มาอยู่ข้าง v ส่วน t ก็ไปอยู่อีกข้างหนึ่ง มันจะได้เป็นลบสามเอา dt คูณขึ้นมา ตรงนี้จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วน v กำลังสอง dv พอเป็นทั้งสองข้างปุ๊บ integrate ทั้งสองข้างเลย ลบสามยังไงก็เป็นค่าคงที่อยู่แล้วก็ integrate ได้ไม่มีปัญหา ลบสาม dt integrate ออกมาจะกลายเป็นลบ สามที บวก c หนึ่งส่วน v กำลังสอง integrate มา มันจะได้ออกมาเป็นลบหนึ่งส่วน v โอเคนะ ทีนี้คูณ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ v เฉยๆ v จะได้ออกมาเป็นก็คือสลับตรงนี้ลงมาข้างล่างตัวนี้ขึ้นไปข้างบน จะได้เป็น v ในกรณีนี้จะเท่ากับลบหนึ่งส่วนลบ สาม t บวก c เห็นไหมคราวนี้ v มันจะกลายเป็นในรูปของเวลาแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าลูกแก้วอ่ะมันจะมีความเร็ว หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาที ตอนที่อ่าตอนที่มันเริ่มต้น เพราะฉะนั้นตอนที่เริ่มต้น เริ่มต้นอ่ะ มันคือตอนที่ t เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น t เท่ากับศูนย์ v จะต้องเป็น หนึ่งจุดห้า เพื่อหาค่า c เพราะฉะนั้นจะได้ว่า หนึ่งจุดห้า เท่ากับลบหนึ่งส่วนด้วยลบ สาม t บวก c t เป็นศูนย์ t เป็นศูนย์ สามคูณศูนย์บวก c มันจะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า เท่ากับลบหนึ่งส่วน c c ก็เลยกลายเป็นลบหนึ่งหาร หนึ่งจุดห้า หรือลบสองส่วนสามนั่นแหละ ดังนั้นตัวนี้สมการก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนลบ สาม t ลบสองส่วนสาม ลบเยอะมาก ดึงลบออกมาก่อนดีกว่า มันจะกลายเป็นหนึ่งส่วนสาม t ทำไมไม่ข้างบนดึงลบออกมา ข้างล่างดึงลบออกมาเป็น สาม t บวกสองส่วนสาม ตัดกัน v จะกลายเป็นหนึ่ง สาม t ส่วนส่วน สาม t บวกสองส่วนสาม ถ้าเราคูณสามตลอดจะกลายเป็นสามส่วน เก้า t บวกสอง แบบนี้ โอเคไหม ตรงนี้เราก็จะได้ตัวที่เป็นตัวสมการความเร็วออกมา พูดง่ายๆก็คือยิ่ง t มากขึ้น ความเร็วมันก็จะตกลง ทีนี้โจทย์เขาต้องการว่าเมื่อไหร่ความเร็วจะลดลงครึ่งหนึ่ง ลดลงครึ่งหนึ่งหมายความว่า v ที่ต้องการเนี่ย มันก็คือครึ่งหนึ่งของตัวนี้ มันก็เลยเป็นเอา หนึ่งจุดห้า มาหารด้วยสอง ก็เลยกลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตรต่อวินาที ดังนั้นเราแทน ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงไปใน v ก็จะกลายเป็น สาม ส่วน เก้า t บวกสอง ที่เหลือก็คือหา t เก้า คูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มันจะได้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ส่วนสี่ มันคือ หกจุดเจ็ดห้า t บวก หนึ่งจุดห้า เท่ากับ สาม หกจุดเจ็ดห้า t เท่ากับ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้น t คือ หนึ่งจุดห้า หารด้วย หกจุดเจ็ดห้า ที่เหลือลองไปหาดู ก็จะได้กดเครื่องคิดเลขออกมาเนาะแป๊บหนึ่งนะ ก็จะกดเครื่องคิดเลขออกมาได้ประมาณ ศูนย์จุดสองสอง วินาที ประมาณนี้ ความเร็วก็จะลดลง นี่คือวิธีการหาเมื่อความเร่งมันไม่ได้อยู่ในฟังก์ชันของเวลา แต่มันเป็นฟังก์ชันแบบอื่น ก็คืออย่างในกรณีเนี้ยมันอยู่ในรูปฟังก์ชันของความเร็ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพอทำได้คือ เราใช้ตรงเนี้ยในการจัดการให้มันกลายเป็นฟังก์ชันของให้มันติด เรารู้ว่า a มันเป็นฟังก์ชันของเวลาโดยการ diff เทียบ t ของความเร็ว แล้วเราค่อยแทนแล้วเราจัดรูปแยกให้มันเป็นตัวแปรเดียวกันให้อยู่ข้างเดียวกัน v อยู่ข้าง v อันอื่นให้ไปอยู่ข้าง t หมด แล้วจากนั้นก็ integrate ทั้งสองข้างตามปกติ มันถึงจะได้ฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของเวลา พอฟังก์ชันในรูปของเวลามันก็จะเข้ามือเราละ แล้วเราก็จะสามารถจัดการต่อตามที่โจทย์ถามได้ ก็จะเป็นประมาณนี้